สบายดีท่านผู้ชม เอาไปนั่งอยู่ที่ลูกนั่ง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  สวัสดี FC ทุกคนทุกทาง ป้าของเต็มรถพี่น้องทั้งเขา สารอาหารแห้ง เอากลับมากระสวดรถเอาไปก็เต็มรถพี่น้องพวกกระโตกกระตาเพิ่นซื้อกลับเมื่อ เพิ่นซื้อกระโตกอยู่ลาวเฮาพี่น้อง ที่เพิ่นสิกลับกันแล้วพี่น้องเตรียมผูกแขนอีกทางนี้เนาะผ้าหนึ่ง เมื่อคืนนี่ก็ผ้าหนึ่งอยู่เฮือนยายงึงพี่น้อง
คือกันจ้า
มาผูกอีกอยู่เฮือนอีเสี่ยวอีกผ้าหนึ่งพี่น้อง
แม่
เอาไปผูกแขน
ธรรมดาก็มีขนมขนม
พี่เพิ่นกินข้าว
ก็บอกเป็นขวัญขวัญสูงขวัญสูงนั่นเองขวัญสูง แม่ แม่เด็กขึ้นเลย
ก็เปลี่ยนตีนะอยู่ใช้นี่นะกันยืมพันตั้ง9,000 10,000ที่ใจ มึงเนี่ย แค่เก่าแค่กว่า
เพิ่นว่าเงินบาทมีแล้วเงินนี่เงินกีบ
บ่มีเลย
บอกว่าเมื่อคืนลูกสาวเอาแบงค์ร้อยบัวเอาเงินบาทแม่มาแม่เอาเงินกีบแม่อยากได้เงินกีบคนกระเป๋า บอกลูกสาวเมื่อคืนนี่ ตั้งมันก็ได้บ่ต้องเอาหลายดอกบ่ต้องไป
ทุกคนว่าเนี่ย
แม่
บ่ไปเท่ ทุกคนสิมาอยู่
แม่นั่นแหละคนละใบ
บ่ไปเท่ ชุมสะคอนสิมาอยู่
เพิ่นก็มาล้างหน้ามันจะบ่ซักบ่เป็นหยังเฮ็ดก่อนมันมาจังให้ผูกรุ่น
ผูกน้ำลายก็ได้เนาะ
โอ้ยมาเลยแม่พอนะเพียงข้ามมาเขาพอนะแล้วผูกแล้ว ขึ้นแล้ว
ใบหนึ่งก็บ่มีบ่เขายืม
โอ้ยยืมนักเรียนหมดเลยนี่กระแดะคนละใบ
ให้อยู่ดีมีแฮง
บ่เป็นหยังดอกบ่มีก็บ่ใส่
ใส่แล้วใส่แล้ว
อ่ะ
ยาซ่า
จับจับ จับเด้อ
มาไหม่ล่ะ เอามานั่งพี่มามานั่งแล้วแม่พี่ ให้เล่นน้ำน้องมินนี่ถ่ากับบ่เล่นนั่งลง
มืองามยามกับพญายามดียามเศรษฐีกับพญามนี่สิได้ตำราบ้าน มายามลูกยามเต้ายามพ่อยามแม่ก็ให้ดีดีแห้งลบลาเต่าเมื่อก็ฮอดบ้านถึงเฮือนพ่อขอให้เจ้าเย็นเข็นหมอนชิมเจ้าพ่อในสวนในสออะไรก็สนามต้นตาลตาคือน้ำต้นวังให้สมหวังยามลบยามเต่าเด้อ
สาธุ
ไป
หาผูกอีแม่ผูก
อาจับลูกแม่สิเอาเงินผูกแขนป้าก่อน
จับผู้ใดดัง
ใครโทรศัพท์ดังบอก
ของไผล่ะ
มาปาง
โอ้แม่มาปาง 50,000 โลด เออ ข่อยก็มีเงินกีบผูกคือกันเด้ เงินข่อยได้หลาย
เจ้าก็มาลาวเนาะ
เออ ก็สิผูกหน้าข่อยคือกัน
เบิ่งไปถอด ถอด
ไปใส่ใหญ่มันก็
อันนี้จักบาท
สุขง
จักบาท
ว่าสิจับให้สองมือ
จังซี่ก็ได้เด้อ
จัดการให้สองมือ เคยผ่านมาแล้วอันสองมือ
ยกมือข้างจังซี่นะเด้ แล้วเนี่ยข้างซ้ายยกจังซี่ นี่ นี่ตัวอย่าง เออ อย่างเงี้ย ให้อีแม่อ้อมไปพุ้นติล่ะ ไป ข่อยพุ้นติ
เอาให้นาเล็กเนี่ยแม่นะ
อันนี้เอาไปพุ้นก่อนล่ะ มันเคียงเพิ่นเอาไป
เอาแพป้านะก็ได้ นะป้า ป้านะ ให้นาเล็กแม่
เอาแพผ้าป้านะเล็ก
เจ้านอนกาแฟนี่
จับเด้อ แม่สาวผูกแขน
ยกมือขึ้น บ้านเฮาเอิ้นนกนั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ข้างเดียว
อ่อนยันหย่อมานำเนื้อนำกาย
ข่อยก็บ่ฮู้
นี่แหละ จะลงหลังเราไปฮอดบ้านเฮือนบ่อยผม
เดี๋ยวนั่งไปเบิ่งนี้
ให้ว่าให้วางเมื่อฮอดเฮือนฮอดบ้านนั่น กองเงินกองทองเด้อ
ให้ร่ำให้รวย ขายขายให้รวย
ไหลไปที่น้ำต้นตาล ให้สมหวังเมื่ออยู่บ้านอยู่ซองให้สิ่งเย็นเป็น
โอ้ จ้า โอ้ย กิจการรุ่งเรืองนั่นน่ะเด้อ นั่นน่ะ โทรศัพท์ดัง
ใส่เห็นอะไรวะ
จิกหลายแต่ว่า เออ อีแม่เฮา
ฮัลโหล
ฮะ
จับจังซี่ก็ได้
อันพวกกำลังเตรียมผูกแขนเพื่อนเขาเรานี่
โชเฟอร์คนนี้ก็ทำงานเต็มที่แล้วโชเฟอร์ เดินทางไกลเลยพี่น้อง
เออ
สาธุ
ไปแล้วก็
แม่ก็ยังบอกข้างนอกบอกว่า
โดย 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 โดย
นำให้นาเลี้ยง
เออ บ่ได้จะเว้าใหม่
แบบ ถือโลดล่ะ ถือโลด เจ้าสิไปไส
ให้หลานได้มา
ให้หลานเด้อ ให้มา ให้มันมาเด้อลูกเด้อ
อย่าบอกได้มือมีสอง อย่าบอกให้มีสองมือบ่ เอาไหม
เอาแบ่งกันก็ได้ แบ่งเป็นเพื่อนกัน แบ่งกันก็ได้ เพื่อนกัน
วางลงก่อน วางลงก่อน
ปวดก่อน
จ้า
เอาออกไป ให้เพิ่นเด็ดแล้ว เครื่องจังซี่ล่ะ เด็ดก่อน เอายกบัดนี้ ยกบัดนี้
จับมานี่ แม่
ใส่จานนั่นล่ะ
ป้าบอย ตกลงชื่อตะขบหรือ
ตะขบอยู่ไหนนี่
ตะขบอยู่ไหน
ให้หัวหน้าใหญ่
ตะขบอยู่นี่
บ่ได้กวดเขาแล้วเอาแล้ว เพิ่นกวดแล้วนะ อันนี้เพิ่นกวด เออ แนวมันซื่อเพิ่นกวด
มันไม่ค่อยมี
ต้นตะกบ ตะกบเด้
ไหนไม่รู้จักเลย
ตะกบบ้านเฮานี่ แต่ก่อนก็มีสองสามต้น ใบเล็กๆ แล้วพอดีงามเลย ได้ทุกใบ เป็นหยังจั่งเอาผูกไว้พี่น้อง เป็นขวัญถุงพี่น้อง ขวัญถุง นี่ผูกให้ปีเดียว
ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวสิไปผูก โอ้ สิ โอ้ ไป สิผูกให้แม่
บ่เข้ามาอีกบ่
แม่นั่งนี่
ใบ 50,000 เด้อเจ้ ขนาดนี้นะ
มาลุ้นกันพี่น้อง เพราะว่าหน้านั้นได้ไปแสนกว่าพี่น้อง ตอนนี้
นี่เราได้มาเราก็แจก
ได้จักแสนเนาะพี่น้อง
เนี่ย เราก็แจกต่อใช่ไหม
น้าก็เอาไว้จักใบก็ได้ เป็นขวัญถุง
น้าเป็นขวัญถุงนะ
ผูกไปเรื่อยๆ เด้อ ไปผูกแขนตะผูกให้เจ้าเลย มาบ่อยๆนะ
ยินดีต้อนรับจ้ะน้า
กินได้ กินได้ลูก ไข่ไผไข่มันนะ ไข่ไผไข่มัน กิน
เบิ่ง เบิ่งเด้
อ คือบ่เช็ค นับเบิ่งก่อน ได้หลายปานใดแล้วแม่ ได้จักแสนแล้วบ่
เอ้า ตกลงงานใคร งานยายเงินเหรอ
งานทุกคนเลยครับ
งานยายเงินใช่ไหม
ไม่รู้ไปเท่าไหร่ก็แจกต่อ ขอแจกต่อ
โอ๊ย รับเลยไม่ต้องแพง
ไม่รู้เท่าไหร่
100 บาท
อ่ะ หนูอ่ะ
ผูกแล้วเพิ่นก็ยายคืนต่ออีกพี่น้องจ้า
อันนั้นเรื่องถือ นั่งถือก็ถือ คนละใบ คนละใบ
ลืมเห็นอีแม่กู
อยู่เกิ่งกลาง
กูขับมาแต่กูลืมเห็น
กูยังบ่เห็นลาวมาตำอิดนะ
นี่ไง อ้วน ช่องยูทูบอีกสี่คน
อ้วน
นี่
เอามากิน
บ่าวบอยขอนี่ไว้ ไม่รู้เท่าไหร่ ขอทำบุญต่อกับ
เอาเก็บไว้ใบหนึ่งเล็กไว้วัน
เอาไหวแล้ว
ใช่
ขอบคุณครับ
โอ้ พี่ให้มั่นให้ยืนอยู่ดีมีแฮงจ้า
ป้าติ๋มได้ยัง
เพิ่นทำบุญมาอีกเพิ่นว่า ลูกข่อยนบงามแท้ๆ 300 พี่น้อง เพิ่นให้คืนมาอีก 2,000 กีบพี่น้องจ้า เงินกีบเพิ่นคืนมาอีก โอ้ย จะแม่นเพิ่นดีเด้ ເຮົາຜູກໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນຄືນເງິນມາໃຫ້ອີກ. <coughs> ມາແມ່ຖືວຽນມັນຊິອັນນະ ໂຕຜູກເລີຍເຮີ້ຍ. ເອົາມາ ຊິຈັບໃຫ້ຜູກບໍ່? ຊິຜູກບໍ່? ດີໃຈເນາະເຮີ້ຍ ຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ. ຍັງສ່ຽວຕາແດງຈັ່ງຊີ້ຈັ່ງຊີ້ອີກ. ພາກູໄຫ້ຈັ່ງໃດກູກໍໄຫ້ນຳ.
ຕຳລາບາສີພວກເຈົ້າ ຄວນອ່ອນຍ້ອນຫຍໍ້ກະລົບລາວຕາເມືອ ບໍ່ໃຫ້ຂາດໃຫ້ຂຽນໃຫ້ເມືອນຳເນື້ອນຳກາຍເດີ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ຈະໄດ້ ຄວາມ
ມື້ຄືນນະກໍແຊວໆເນາະເຮີ້ຍ ຊຸມເພິ່ນກໍຄືຊິດີໃຈເນາະ ເຂົາໜ້າໆເພິ່ນກໍໄດ້. ເພິ່ນກັບມາເດິກບໍ່ເຮີ້ຍ ມື້ຄືນນີ້ເຮີ້ຍ?
ບໍ່ເດິກ ມາພ້ອມກັບເອງ ເອງກໍໄປ.
ອ້າວ ບໍ່
ກິນແລ້ວແລ້ວພາກັນໄປ.
ໂອ້
ບໍ່
ຈັດພິທີຜູກແຂນຕ້ອນຮັບເອີ້ນຂວັນນ້າໆເນາະ ມາຢ້ຽມລາວພີ່ນ້ອງຈ້າ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຮັກແພງແບ່ງປັນ.
ໄດ້ເປັນດອງໄງເນາະ.
ໄດ້ເປັນດອງແລ້ວບັດນີ້ ໄດ້ເປັນດອງແລ້ວ.
ເຈົ້າຜູກແລ້ວ ຜູກແລ້ວ ໄປ ໄປແລ້ວຜູກ ໄປເອົາມາຜູກໃຫ້ ມາ ເຂົາຜູກໃຫ້
ມື້ນີ້ເອົາອີກ ມື້ນີ້ເອົາອີກ ເອົາອີກ
ກັບລາວກໍຊິກັບໄທພ້ອມກັນເລີຍບໍ່?
ສ່ຽວເຮົາກໍນ້ຳຕາຍ້ອຍມະຍິມະຍິຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັ້ງແຕ່ເມື່ອວານຈົນເທົ່າປານນີ້ ພໍ່ກິງຄຳ.
ເອົາ ອັນຜູ້ເຈົ້າຂອງເຮືອນຕິ.
ອັນນີ້ ອັນນີ້ ເພິ່ນຄືເວົ້າໂດຍ ເພິ່ນຄືເວົ້າວ່າ
ເກັບພາບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີຈ້າ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈຈ້າພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນທຸກຄຳຕິຊົມ. ສະບາຍດີ.